โอ๊ย พัดนี่อะไรกันอะเจอกี่ทีกี่ทีก็เห็นใส่แต่สีเหลืองๆเนี่ย
ใช่ใช่เราก็อยากรู้เหมือนกัน
สงสัยถ้าใส่สีฟ้าสีเขียวคงจะเป็นโดเรมอนเลยว่ะ ใช่
เจ้าเด็กพวกเนี้ย เดี๋ยวจะได้รับผลกรรมของมัน
กรรม
ย่อมได้รับผลของกรรม
ที่นี่มันที่ไหนอะ มันเกิดอะไรขึ้นอะ พี่บีเฟิร์สที่นี่ที่ไหนอะ
ว้ายตายแล้วที่นี่ที่ไหนอะมันเกิดอะไรขึ้นอะ วาเลนไทน์นี่มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ที่ไหนอะวะ ตายแล้ว
อย่าโวยวายสิ
ดูชุดฮาเลย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันมาโผล่ที่นี่ได้ยังไง พี่บีเฟิร์สเกิดอะไรขึ้นอะที่นี่ที่ไหน
ใจเย็นๆกันก่อนได้ไหมเนี่ยพี่ก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ดีตื่นมาโผล่ที่นี่ได้ไงแล้วโอ้ปวดหัวปวดตัวไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่วันนี้เราเคยฝัน ทำไมพวกเราใส่ชุดอย่างนี้เนี่ย
นี่มันพศอะไรเนี่ย นั่นสิ
แผ่นดินนี้คือแผ่นดินที่กูเกิด มึงอย่าคิดลวงล้ำมาทำลาย เคลมไปทั่วมัวไปเรื่อยพวกชิบหาย
แต่งตัวประหลาดจังเลยอ่ะทำไมไม่เหมือนพวกเราเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ youLikeTV ครับ วันนี้พวกเราทีมพิธีกรนะฮะจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมวัดบำเพ็ญเหนือ แล้วก็วัดบำเพ็ญใต้ครับ วันนี้บอกได้เลยนะครับว่า เราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศตลาดน้ำขวัญเลียม และมาไหว้สักการะ ศาลขวัญเลียม และประวัติความเป็นมาดังนี้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องขอขอบพระคุณ ทีมดารานักแสดงจาก youLikeTV และทีมเหล่าพิธีกรตัวน้อยของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าแม่แม่สูงวัย มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย